สวัสดีครับ วันนี้เรามาเที่ยวกันที่จังหวัดน่าน จะไปเที่ยวที่ไหนกันบ้าง ติดตามชมกันเลยครับ สำหรับที่แรกนะครับ วันนี้เราจะไปเที่ยวกันที่วัดพระธาตุเขาน้อย ซึ่งเป็นแลนด์มาร์คสำคัญที่ใครไปน่านก็ต้องแวะไปเช็คอินครับ วัดนี้ตั้งอยู่บนดอยเขาน้อย ทางทิศตะวันตกของตัวเมืองน่าน จุดเด่นคือเป็นจุดชมวิวที่สวยที่สุดแห่งหนึ่งของจังหวัดน่านครับ ตอนนี้เราขึ้นมาจนถึงลานจอดรถนะครับ เมื่อจอดรถเรียบร้อยแล้ว ก็เดินขึ้นบันไดไปที่องค์พระธาตุครับ สำหรับองค์พระธาตุนะครับ ก็เป็นเจดีย์ก่ออิฐถือปูนศิลปะผสมระหว่างพม่าและล้านนา ภายในบรรจุพระเกศาธาตุของพระพุทธเจ้า โดยตามประวัตินะครับ พระธาตุเขาน้อยสร้างขึ้นในสมัยพญาภูแข็งเจ้าผู้ครองนครน่าน เมื่อราวปีพ.ศ. 2030 อายุเก่าแก่กว่า 500 ปี องค์พระธาตุได้รับการบูรณะปฏิสังขรณ์ครั้งใหญ่ ในสมัยพระเจ้าสุริยพงศ์ปริเดชเมื่อปีพ.ศ. 2449 ถึง 2454 โดยช่างชาวพม่า ทำให้รูปลักษณ์เจดีย์มีความเป็นศิลปะพม่าอย่างชัดเจนครับ สำหรับวัดพระธาตุเขาน้อยนี่นะครับ จะอยู่ห่างจากตัวเมืองน่านเพียง 2 กิโลเมตร สามารถขึ้นไปได้ 2 วิธีครับ จะขึ้นทางรถยนต์ก็สามารถขับรถขึ้นไปจอดด้านบนถึงหน้าวัดได้เลย ทางลาดชันเล็กน้อย แต่รถเก๋งทั่วไปก็ขึ้นได้สบายครับ หรือสำหรับสายลุยอยากออกกำลังกายก็สามารถเดินขึ้นบันไดนาค 303 ขั้น เพื่อขึ้นไปสักการะด้านบนได้เช่นเดียวกันครับ เมื่อขึ้นมาถึงในบริเวณวัดแล้วนะครับ เราสามารถเดินชมเพลิดเพลินภายในบริเวณวัดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการไปไหว้พระ เดินชมจุดเช็คอินต่างๆ ถ่ายรูปสวยๆนะครับ จะมีโคมแล้วก็มีจ้องหรือร่มของทางภาคเหนือ สีสันสวยงามให้เราได้ถ่ายรูปเล่นกันด้วยครับ นี่นะครับมาถึงตรงนี้แล้วเราก็สามารถที่จะเดินชมเพลิดเพลินชมความสวยงามต่างๆได้ในบริเวณวัดนะครับตรงนี้ก็จะอยู่จุดก่อนที่จะไปถึงตรงจุดชมวิวนะครับ เป็นบริเวณหน้าโบสถ์วิหารนะครับ เดี๋ยวเราจะขอเข้าไปด้านในนะครับ เพื่อจะไปกราบพระประธานกันก่อนครับ บริเวณตรงหน้าบันของโบสถ์นะครับ ก็จะมีลวดลายแบบล้านนาที่สวยงามมากครับ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันเลยครับ บรรยากาศภายในนะครับ ก็จะมีพระพุทธรูปซึ่งเป็นประธาน มีพุทธลักษณะที่งดงามมากครับ มีสีเหลืองนะครับ ต้องกับแสงไฟสีเหลืองทองอาราม สวยงามจริงๆครับ นี่นะครับจะให้ดูบรรยากาศมุมกว้างภายในวิหารนะครับ มีความสวยงามแล้วก็มีความสงบนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินไปทางฝั่งนี้นะครับ จะไป บริเวณที่เป็นลานจุดชมวิวตัวเมืองน่านนะครับไปดูกันเลยครับ และนี่ก็คือพระพุทธมหาอุดมมงคลนันทบุรีศรีน่าน เป็นพระพุทธรูปปางลีลาองค์ใหญ่ สีทองอาราม สูง 9 เมตรที่ยืนตระหง่าน หันหน้าเข้าหาตัวเมืองน่าน เป็นภาพจำอันเป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดน่านครับ จุดนี้นะครับก็ยังเป็นจุดชมวิว 360 องศา จากลานปูนหน้าองค์พระ คุณจะมองเห็นทิวทัศน์ของเมืองน่านทั้งเมืองที่โอบล้อมด้วยภูเขา สวยงามทั้งช่วงเช้าและช่วงเย็น ช่วงเช้าอาจจะเจอทะเลหมอก ช่วงเย็นก็จะได้ดูพระอาทิตย์ตกดิน เมื่อได้เพลิดเพลินกับจุดชมวิวกันสักพักใหญ่ พวกเราก็ได้เวลาที่จะต้องเดินทางกลับจากที่นี่ เพื่อไปเที่ยวที่อื่นกันต่อครับ ถ้าหากเพื่อนๆมีโอกาสได้มาเที่ยวในตัวเมืองน่าน ก็อย่าลืมขึ้นมาเที่ยวสักการะวัดพระธาตุเขาน้อยกันสักครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้เรามาเดินทางกันต่อครับ
เดี๋ยวเรามาแวะดื่มกาแฟกันที่ร้านนี้ครับ
ระหว่างที่เราจะเดินทางไปอุโมงค์ต้นลีลาวดี ที่บริเวณพิพิธภัณฑ์แห่งชาติจังหวัดน่าน เราก็ได้พบกับร้านกาแฟร้านนี้ครับ เดี๋ยวเราเข้ามาหาดื่มกาแฟกันก่อนสักแก้วสองแก้วครับ ร้านนี้ก็ถือว่าตกแต่งภายในร้านได้ดีทีเดียวครับ เราสั่งกาแฟเสร็จแล้วก็มานั่งรอชมบรรยากาศภายในร้าน ซึ่งสามารถจะมองออกไปทางนอกร้านได้อีกด้วยครับ ได้มาแล้วครับ กาแฟ อเมริกาโน่เย็นไม่หวานนะครับ ถ่ายรูปกันตามระเบียบเสร็จแล้วก็มาเดินทางกันต่อครับ เราจะไปชมความสวยงามของอุโมงค์ต้นลีลาวดี ไปกันเลยครับ เมื่อเราเดินมาถึงสี่แยกตรงนี้นะครับ เราก็จะมองเห็น วัดที่อยู่ข้างหน้าคือวัดช้างค้ำวรวิหารนะครับ ในมุมนี้ก็สวยงามมากเลยทีเดียวครับ วัดช้างค้ำเนี่ยนะครับ ก็จะอยู่เยื้องๆกับวัดภูมินทร์นะครับ ซึ่งเดี๋ยวในตอนท้ายนะครับ เราก็จะไปเที่ยวที่วัดภูมินทร์เหมือนกัน แต่ว่าตอนนี้มาชมความสวยงามของอุโมงค์ลีลาวดีก่อนครับ
ตอนนี้เรามากันที่ซุ้มลีลาวดีครับ
นี่นะครับ ถ้าใครมีโอกาสได้มาเที่ยวที่ตัวเมืองน่าน ก็คงจะต้องไม่พลาดที่จะได้มาเที่ยวตรงนี้ครับ มาถ่ายรูปมาถ่ายวิดีโอกับอุโมงค์ต้นลีลาวดีครับ สำหรับอุโมงค์ต้นลีลาวดีนี้นะครับ ก็จะตั้งอยู่บริเวณด้านหน้าของพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติจังหวัดน่าน ในคราวต่อไปนะครับ ถ้าเรามาเที่ยวเมืองน่านอีก ก็คงจะได้มีโอกาสเข้าไปชมภายในของพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติจังหวัดน่าน แต่สำหรับวันนี้เรายังไม่ได้เข้าไปเที่ยวชมนะครับ หลังจากที่เราได้เที่ยวชมอุโมงค์ต้นลีลาวดีกันพอสมควรแล้ว ตอนนี้เราก็จะมาขับรถเที่ยวชมบรรยากาศในตัวเมืองน่านนะครับ นี่เป็นบรรยากาศในช่วงบ่ายในตัวเมืองน่านครับ เราขับรถลัดเลาะไปตามถนนสายต่างๆ เพื่อชมความสวยงามแปลกตาของตึกรามบ้านช่องในตัวเมืองครับ ไหนๆก็มาถึงเมืองน่านแล้ว ตอนนี้เราจะลงเดินเข้าไปชมตลาดครับ ตรงนี้มีชื่อว่ากาดศรีคำหรือตลาดศรีคำนะครับ ลองตามเราเข้าไปเที่ยวพร้อมๆกับเราครับ บรรยากาศภายในตลาดในช่วงเย็นๆนะครับ ก็มีคนออกมาจับจ่ายใช้สอย ซื้อหาของกินกันมากมายทีเดียวครับ มาถึงตลาดทั้งทีเราก็หาซื้อผักหาซื้อปลานะครับ ไปทำกับข้าวตอนเย็นกันด้วยครับ นี่ครับผักต่างๆที่มีวางขายกันอย่างมากมายครับ มีส้มนะครับ ตอนนี้เราก็เดินออกจากตลาดมาแล้วครับ เดินไปเดินมาก็รู้สึกร้อนกระหายน้ำนะครับ เดี๋ยวจะไปหาอะไรเย็นๆทานกันสักหน่อยครับ มาถึงตรงนี้ก็เห็นส้มเขียวหวานสวยๆก็ซื้อส้มติดมือกลับไปที่พักด้วยครับ กาดศรีคำนี้นะครับ ก็จะอยู่ใกล้ๆกับโรงแรมเทวราชและโรงแรมภูคาน่านฟ้าครับ ไปครับ ไปหาอะไรทานเย็นๆกันหน่อยครับ
เดี๋ยวเรามาแวะกินของหวานกันที่นี่ครับ
ร้านของหวานป้านิ่มนะครับ บัวลอยไข่หวาน บรรยากาศร้านก็ดีทีเดียวครับ เดี๋ยวลองไปด้านในกันเลยครับ มีเมนูให้เลือกกันอยู่ตรงนี้เลยครับ นี่นะครับบรรยากาศภายในร้าน สั่งของหวานเสร็จแล้วนั่งรอกันอยู่ไม่นานตอนนี้ก็มาแล้วครับ 2 เมนู น่ากินทั้งนั้นเลยครับ ได้รับประทานของหวานกันแล้ว ตอนนี้ก็ค่อยมีแรงหน่อย ตอนนี้เราจะไปเที่ยวที่สุดท้ายของวันนี้กันครับ ไปที่วัดภูมินทร์ไปกันเลยครับ ตอนนี้นะครับก็เป็นเวลาแดดร่มลมตกแล้ว เราเดินข้ามถนนไปฝั่งโน้น ไปเที่ยววัดภูมินทร์กันครับ วันนี้เรามาเที่ยวเป็นวันอาทิตย์นะครับ เท่าที่สังเกตก็มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวกันมากพอสมควรเหมือนกัน เดี๋ยวเราไปดูทางด้านในกันครับว่ามีนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวมาถ่ายรูปกันมากหรือเปล่านะ
ตอนนี้เรามาอยู่กันที่วัดภูมินทร์จังหวัดน่านครับ เดี๋ยวเราเข้าไปชมข้างในกันครับ
นี่นะครับหน้าโบสถ์ก็จะมีบันไดนาค เราสามารถเดินขึ้นไปตรงเข้าไปในโบสถ์ได้เลยครับ แต่ว่าบรรยากาศด้านหน้าโบสถ์ก็มีความสวยงามนะครับ วิวทิวทัศน์ต่างๆ วันนี้ท้องฟ้าสีฟ้าเข้มมีพระจันทร์อยู่ไกลๆนะครับบรรยากาศดีทีเดียวครับ อากาศกำลังเย็นๆครับ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในโบสถ์กันเลยครับ สำหรับภายในโบสถ์ของวัดภูมินทร์นะครับ นอกจากเราจะเข้ามาไหว้พระแล้ว เรายังสามารถที่จะเพลิดเพลินกับภาพเขียนจิตรกรรมฝาผนัง และลวดลายต่างๆ ภายในโบสถ์ซึ่งมีความเก่าแก่ และที่เป็นที่นิยมกันที่สุดที่จะมาถ่ายรูปกันนะครับ ก็คือภาพของกระซิบรักเมืองน่านนะครับ เดี๋ยวเราก็จะได้ไปชมเหมือนกันครับ นี่นะครับจิตรกรรมฝาผนัง สวยงามมากๆเลยครับมองดูเท่าไหร่ก็ไม่เบื่อนะครับ และตรงจุดนี้นะครับ ปู่ม่าน ย่าม่าน ภาพจิตรกรรมฝาผนังกระซิบรักบันลือโลก เป็นจุดที่นักท่องเที่ยวนิยมมาถ่ายรูปกันมากที่สุดครับ เราจะขอใช้เวลาในการชมจิตรกรรมฝาผนังอันสวยงาม เพลิดเพลินกันอีกสักพักหนึ่งนะครับ เมื่อได้เวลาพอสมควรแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะต้อง กลับกันแล้วครับ ก่อนที่จะกลับนะครับ ก็เดินออกไปชมบรรยากาศทางด้านภายนอกของโบสถ์นะครับ ชมความสวยงามของบันไดนาค ซึ่งจะมีช่องคล้ายๆอุโมงค์นะครับ ให้เราเดินลอดได้นะครับมาแล้วเราก็ลองเดินลอดใต้ท้องของพญานาคนะครับเพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับ
ครับก็จบลงแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ รับชมใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณครับ สวัสดีครับ